สวัสดีครับทุกคน เปิดเกมมาตอน4 ทุ่มนะครับ ทุกคนอย่าลืมล็อกอินกันนะครับ เวลา4 ทุ่ม เพราะจะได้ของขวัญเร็วกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ4 ทุ่มนะครับทำไมเปิดมาตอนนี้ครับ นี่ครับทุกคน เพิ่มโอกาสนะครับ ก็คล้ายๆที่รีบเปิดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เรารอก่อนสักวันหนึ่งนะ เพราะว่าคอลโบมันจะมา คือแบบอีกไม่กี่ชั่วโมงมันจะเพิ่มโอกาสมันจะมานะครับ ก็ผมจะมาเปิดกาชานะครับ ด้วยตั๋วกาชา 85 ใบนะครับ เราจะดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าครับ 85 ใบเก็บมานะครับ เราต้องได้มั้งแหละครับ ใช่ป่ะครับทุกคน มาแล้วครับตัวแรก โอ้โหสุดยอดครับ บ่าวนักโตคืนครับทุกคน เยี่ยมไปเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ต้องยกเลิกแล้วกันนะ ไม่งั้นคลิปน่าจะนานนะครับ เพราะว่า 85 ใบก็เยอะอยู่นะ เพิ่มโอกาสนะครับก็ต้องออกแล้วใช่ป่ะ อุ๊ย ไม่ครับ ขอตั้งหลักก่อนครับ 7 ดาวมา 2 ตัวติดมันไม่ใช่แล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย เพิ่มโอกาส 7 ดาวแล้วครับ โอ้เกมช่างโหดร้ายเกินไปแล้วนะครับ เพิ่มโอกาสอะไรครับเนี่ย โอ้โห เพิ่มโอกาส 7 ดาวแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ก็เท่าที่เห็นมานะครับ ที่เขาเปิดกันมานะ โอ้โห เกลือแบบเละเทะกันเลยนะฮะ ผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับ โอ้โห เห็นป่ะครับ 7 ดาวหมดเลย ฮัลโหล ทำไมเกมโหดร้ายอย่างนี้ครับเนี่ย ผมว่าจะเอาตั๋วให้ได้แล้วเอาเพชรเนี่ยไปจับเกียร์นะครับ อะไรเนี่ย อุ้ย ผมว่ามันทุเรศไปนิดนึงนะ โอ้โห คือสำหรับโคโบเดือนนี้นะ คือผมก็ ไม่คิดว่า จะเป็น Goblin Slayer นะครับ ก็แปลกใจนิดนึงนะฮะ แต่ โคโบมันก็ดังอยู่ในระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าแบบ ผมคิดว่าตัวมันจะเก่งกว่านี้อีกสักนิดนะฮะ คือ skill อะไรอะมัน คือมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่มันไม่ได้แบบ ได้ขนาดที่แบบแบกทีมเราได้ แต่มันคือแบบ โอเคอะ คือก็ดีนะ แต่คือแบบ ก็อยากให้มันเก่งกว่านี้นะฮะ ก็คือติดปัญหาอย่างนะครับ ใช้แร่เยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ดีนะที่เป็นธาตุน้ำผมต้องการตัวธาตุน้ำพอดีไง ก็หวังว่าจะได้ ตัว อะไรนะ ตัวที่2อะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดูนานแล้ว โอ้โห ว่าแต่จะได้หรือเปล่าเนี่ย ขอสักตัวเถอะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ ลองตัวนี้หน่อยแล้วกัน นี่50ใบแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยฮะ 7 ดาว 9 ตัวไปแล้วนะครับ 8 ดาวมาตัวเดียว โอ้โห 8 ดาวตัวเดียวหมด ดาวินชีไม่ใช้นะครับ เอาละครับ มา อีก 6 ครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห นี้ถึงขั้นเสียเพชรแน่นอนครับ ขอตัวอะไรก็ได้อะ โอ้โห ตัวอะไรก็ได้แบบที่เป็น ไม่ใช่ตัวเสือสายฟรีนะครับ ขอตัวอะไรก็ได้ที่เป็นโคลาโบครับ มาครับ มา เอาละ โอ้โห 8 ดาวอันต้ามาแล้วครับทุกคน เอาละ มีแววครับ มีแวว เกมหนอเกม โอ้โห ถามจริงครับ 15 สุดท้าย แป๊บนึงฮะ ผมขอขจัดเกลือกันนะ เอาเกลือออกกันแล้วกันครับ โอเค เราเอาเกลือออกแล้ว 15 ใบสุดท้ายนะครับทุกคน มันต้องมาครับ มันต้องมา เราเกลือมาเยอะเกินไปแล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ ผมต้องการแบบตัว damage อะสายไหวพริบก็ได้นะครับ คือไม่อยากได้พลังแล้วอะ โอ้โห ถามจริง ครั้งสุดท้ายมาไม่แน่ใจนะ ใครที่เปิดเดือนนี้ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยอย่างมากเลยนะ โอ้โห ทำไมมันทุเรศทุลังอย่างเงี้ย ถามจริง ตั๋วหมดแล้วครับ อ่ะ อดีหลักนะครับ เดี๋ยว ขอออกเข้าใหม่กันแล้วกันนะ อดี งั้นผมเคลียร์ทีมนะครับ อ่ะ แก๊ง7ดาวนะครับ เอาขึ้นไปนะครับ ให้ GM สงสารเราหน่อยนะครับ ว่าแบบ โอ้ย เรามีแต่7ดาว ต้องให้ตัวเราแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ขอเถอะครับ นี่หมดตัว ID หลักแล้วนะครับ หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะฮะ เก็บมาตั้งนานนะครับ ตัวกาชา ตัวแรกผ่านไปครับ ตัว2ครับ โอ้โห เซลลี่มาทั้งตระกูลแล้วครับผม โอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วครับ ย่อยไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรานำเซลลี่ออกเยอะนะครับ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ร้องไห้ครับ GM เขาเพิ่มโอกาสอะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมจะร้องไห้ครับ เขาเพิ่มโอกาสอะไรครับเนี่ย ขอกบ8ดาวแล้วกันนะครับ โอ้ย กบก็ไม่ออก ทุเรศครับ 85 ใบครับ กี่ตัวครับเนี่ย 17เหรอ ใช่ป่ะ 16สิ 17 ใช่ 17 บวกกับอีก 7 โห 24 ตัวนะครับ 24 ตัว ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ID 2 ไม่น่าจับ เดี๋ยวค่อยจับแล้วกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย